Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณมัน <laughs> พูดมั่วใช่ไหม
ปวดหัว เออ
จะมาคุณต่อกลับมาต่อกับ Lego Hobbit กันดาฟ You gel not bad อ้าวไม่ติดใช่ไหมโอเคช่างมัน
ไม่ติดไม่ติด
ต้องกด O ใช่ป่ะ
อืม
ย่าโอ้โหอลังการ ไปเดินทางกันต่อ
ไปไหน
ทางไหนวะ
เดี๋ยวหาไอ้ใสๆก่อน
เมื่อกี้เห็นแบบๆไม่ใช่เหรอฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ฝั่งไหนเออฝั่งนั้นก็ไปไปเถอะไปเถอะ
นี่ไง ต้องให้แกนดับนำ
เออนำเลย
จริงๆจริงก็นะอย่างที่ว่าเรามาพูดเรื่อง Lord of the Ring ก็ขำแกนดับคือแม่งประจำเลยคือ เฮ้ยมันตีแกนดับเหรอไอ้เตี้ยมึงตีกูมา
เนี่ย มึงยิงกูไม่โดนหรอก
มึงมาตีกูมา
มึงยิงไปไหนของมึงอ่ะ
ไอ้เตี้ยมึงตีกูมาไม่กล้าดิโธ่ แกนดับหัวหน้าครับ จริงๆนะถ้าน้องๆคนไหนที่ดู Lord of the Ring มาหรือดู Hobbit มาก็จะรู้สึกนะว่าแกนดับที่แม่งเป็นแบบหัวหน้าตีที่แม่งฮามาก คืออะไรนะคือ ถึงหน้าดันแล้วนะกูไม่ว่างไปที่อื่นก่อนมึงเข้าเองนะอะไรเงี้ย
อืม
เอาดิ
เดี๋ยว
ใส่เข้าไป มีเหล็กมีอะไรกัน
ทองแดง
ทองแดงนั่นไงครบ
ทอง ไหนทองแดง
มีชิ้น
ไม้
ไม้ครบแล้วก็มีชิ้นก้อนเนื้อ
ไอ้ทองแดงทองแดงอะไรแต่อยู่ไหนวะ
สักทีนึงแค่นั้นแหละนั่นไง
เจอละมีไม่พอ
ไม่พอว่ะ
หาเพิ่มทำไงตีแม่งดิ
ต้องตีเอา นี่ไงตรงนี้ไง จะตีหัวกูก็บอกมาเหอะมึงอะ
ใช่กูโหด
อุ้ยโย อุ้ยโย ตีมันต้องให้ตรงจังหวะไหมเหรอ
ตรงจะหว่างไงกูตีไปเรื่อย
เอ้า
แต่ของก็ตก
ตกมาใช่ไหมแล้วครบล่ะ
ไม่ครบไม่ใช่อย่างที่หา
นี่ไง มีการหนึ่งไหมอ่ะ
นี่ก็มี
ก็อย่างที่ว่านะต่อก็จับช็อปเปอร์คุงกับเกตเช่นเคยลืมบอก <laughs> เอาหน่ะเด็กไม่สนใจหรอก รู้แล้วว่ามีพี่เกตเล่นกัน2คนอยู่แล้วเกมเนี้ย
พอไอ้สองตอนนั้นมันไม่เล่นหรอก
ไอวินไอกาแฟไม่เล่นอยู่แล้วนี่ไงทองแดงมาตีดิ
ไหนวะ
ไม่ต้องให้แกนดับเป็นคนมาช่วยหาเนี่ยเห็นแกนดับไหมเนี่ยก็ตีหัวแม่งเนี่ย
เนี่ยยิงมึงยิงไม่โดนเลย
เอากูช้าเลยนะ
กู reaction อยู่ตีไม่โดนหรอก
อ่ะกากไม่ทันจังหวะไม่ทันแล้วกูตีแม่ง ไม่ตรงอ่ะมึงตีไม่ตรงจังหวะแล้วมาของไม่ drop เห็นไหม
ไม่ตรงยังไง
ของ drop ไปเมื่อกี้ล่ะ มันได้ตรงกลางไหมเหรอ
ไม่รู้กูไม่เคยตรงกูไม่เคยตรง
แล้วของก็ไม่
ยาก
drop
อะไรได้อะไรหิน
ไม่ได้แค่หินน่ะเห็นไหม
เอามึงลองเล่นตรงนี้ดู สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ไป
โอเค แล้วมันมีให้กูตีตรงไหนอีกอะ
ไม่มี
นั่นแหละ
<laughs> กูโหด
ก็มึงตีไปหมดแล้วอะ โอ้ แม่งต้องไปเดินหาทีนี้ชิบหายแล้ว
นี่แหละสร้างความลำบากให้เพื่อน
บอกให้มึงตีให้ตรงจังหวะไม่เคยตรง
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไง
ไหน
เห็นกูไหม
ไม่เห็น เห็นแล้ว เราม้วนหน้าไป มันเป็นทองมันเป็นเงินไหมเหรอ
ไม่มันออกทองแดง
กล้องไหนวะสรุปอยู่ไหนวะ อ๋อมันชี้ลูกศรปิดมาหานี่นี่วะ ไหน ชี้ดิ
หมุนดิหมุนดิหมุนมุมกล้องดิ
อ๋อโอเค มันช้าจังหวะมันช้ามันดีเลยว่ะ เดี๋ยวต้องกดก่อน อันนี้เลยไปเยอะเลย สรุปจะเข้าไปยังไงเพราะไม่มีทองแดงอ่ะ
อย่างนี้แหละกูกดดิคือกูยังงงอยู่มันอะไรของมันสรุปกูกดตรงกลางแล้วแต่มันก็ไม่ไป
อ่าฮะ
พอไหมพอไหมหา
มันจะไปพอได้ไงวะทางนั้นมันไม่มีอ่ะไม่มีให้เก็บอ่ะ
อีกไปอีกไปอีกไปอีกหก ไม่ได้มาเดียว
แล้วได้มาจากไหนวะอันหนึ่ง
ไม่รู้
เพราะมึงอะตีพลาด ต้องวิ่งหาอีก
ได้แล้ว ไม่ได้ทองว่ะ กูตีเรื่อยๆกูตีเรื่อยๆเหอะแถวนั้นก็มี
ช่างแม่ง ตีไปกูชอบสร้างความหลายเพื่อน
แม่งไม่ต่างกันหรอก
กูไปละลาก่อนโลกนี้
แล้วไอจุดทองทองนี่คืออะไร
<laughs> ลาก่อนโลกนี้ จุดทองไหน
ลูกศรสีทองคืออะไรเมื่อกี้
ไหนกูไม่เห็น ไม่เจออะไรกูเจอแต่ต้นพงหญ้า
นั่นน่ะของมึงเป็นสีเงินของกูเป็นสีทองอ่ะ
ฮะ ไหนสีเงินสีทอง ไอ้ที่ต้องไปไงประตูเนี่ยที่ต้องไปอ่ะ objective เราอ่ะแต่เราไม่มีทางเข้าเพราะไม่มีอันนี้เปิดประตู
เนี่ย อ๋อ นี่ไง
มา ให้เป็นหน้าที่ของคนหล่ออย่างกูเอง
เอาเลยคนหล่อ
ถอยไปชื่ออะไรว่าลืมแล้ว
กูก็ไม่รู้
เนี่ย
อะไรตกอะไรตกตกไหมตกไหมตกไหม
ไม่ตรง เห็นไหม
ได้8
เห็นไหมเอา
ได้แค่ 9
เนี่ย10
10
เท่าไหร่ละ
เขาต้องการ20เหลือ9หรือเปล่า
เห็นไหมเขาตีทีเดียวพอจริงๆก็ตีทีเดียวอ๋อถ้าคือกดตรงก็ตีทีเดียวใช่ไหม
แต่ดีเลย์
ถ้าตีรัวๆก็ได้ไม่เป็นไร ช่างมัน นี่อะไร battle 2
คือมุด
พูดไปทำไมอ่ะ
ไปไหนไม่รู้ไปตีแร่มั้ง
เย่ โอ้มาอยู่มอดอเลยเนี่ย มอดอนี่หว่าว่าสัญลักษณ์มอดอ แล้วแม่งเข้าได้ด้วยอ่ะ
เข้าไปดิ
What
โอ้มีถ้ำนี้ด้วย ทางลับที่ตีไปเรื่อยๆเถอะเดี๋ยวเผื่อเจอแร่
ไม่มี ไม่มีอ่ะ นี่อะไรเนี่ย รูปปั้น ตีไม่ได้
มันต้องเป็นเพราะถ้าเป็นหลอดแล้วลิงภาคก่อนมันต้องใช้ระเบิด
อ๋อคงต้องมีบ้างแหละ
ไม่พอว่ะ
พอแล้วอ่ะ
พอแล้ว
แล้วมึงให้กูมาทำมะเขือม่วงอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ไงนึกว่าใช้20
โอ้ จบไม่ต้องเล่นกันแล้วงี้ อันนี้
อ่า
กูกดผิด
เนอะ X หรือ O
เล่น PX ต้อง X
เออ X
เล่น PS3 มา นั่นแหละ
อะไร
อาจจะ
เหลืองเหลืองเหลืองซ้ายซ้าย
ไม่ใช่ อ๋อใช่มึงอะแย่งกู มึงสั่งกูแล้วมึงสึกแย่งกูเนี่ยนะ
กูไปอันบนกูไม่เคยไปอันซ้ายอันไหนวะขวา
อันนั้นแหละ
ขวา
อ้าวไม่ใช่อ่ะ กลัวเหรอเรื่องตังอ่ะ
อันนี้แหละ
กลัวเรื่องตังอ่ะพี่
กลัวทำไม
นั่นแหละเราไม่ได้คิดจะเอาตังค์อยู่แล้วไม่ใช่
ไม่เราอยากประกอบให้เร็วๆจะได้เสร็จ
ประกอบเพื่อนน่ะเดี๋ยวก็เสร็จสักอันสักวันแหละ
เออแล้วรอบนี้ไม่ร้องเพลงเหรอ
ฮะเออ everything is awesome ลืมโทษ <laughs> ปกติต้องร้องตลอด ทุกใจเป็นทุกอย่างอันไหนวะอันนี้อ่าฮะ อันนี้ โอ้แม่นบอกแล้ว
ใช่เหรอไม่มองไม่เห็นวะเสือกเว้ยมัน
เลโก้กูแบบ กูกุญแจ
กุญแจ
เบลเลอร์เลยนะ โอ้โห แล้วมึงจะให้กูกลับยังไงเนี่ย มึงดันไปเถอะเดี๋ยวกูจะได้ไปด้วย
ไม่
ต้องเป็นแกนดาฟอ่ะ
ไม่จำเป็น ไม่มันไม่ให้เป็นการดับอ่ะ
ฮะ
มันไม่ให้เป็นการดับอ่ะอารมณ์แบบกูอะไรแบบ
อ๋อเนี่ยต้องใช้ค้อนตีป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเนี่ย กูให้คนแค่ยกอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อแม่งแคนดาฟแม่งอะไรนะใช้
กูไม่ให้แกนดับ
มึงไม่ได้กุญแจนี่หว่ามึงเอาชนเลยนี่หว่ามึงทำเป็นท่อนซุงมาก็ได้บ้า
อารมณ์แบบคำถามที่ตามมามึงจะทำกุญแจทำไม
ใช่มึงทำเป็นท่อนซุงเลยก็ได้มึงทำเป็นท่อนซุงมากระทุ้งทีเดียวก็จบแล้ว
The wisdom of Gandalf is seldom incorrect,
What ด้วยความฉลาดของแกนดาฟ
and surely enough,
เหรอ
เออ
the company stumbled across the Troll's Hoard
ผู้นำทาง ไม่ ผิดพลาดนะ
in this hidden trove of goods
เจอ กับ ดินแดนแห่งลับแล
stolen from unwary adventurers and raided caravans.
ที่เกียจแปลนะจริงๆมันก็ตามหนังอะใช่ไหมหนังตอนนี้มันถึงตรงไหนวะ
Who knew what
เอาดาบใหม่
เอาดาบใหม่เออใช่ที่บิลโบจะได้ดาบฟ้า
Gandalf found?
แกนดาบจะได้ดาบนู้น
อ๋อที่จัดการไอ้ตัวโทรได้ใช่ไหม
ไม่ได้ดาบก่อนแล้วโทรจะเป็นคนละถ้ำเลย
เออแล้วโทรจะไปเจออีกทีหนึ่งโดนจับอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนั้นไอ้การที่ว่าคือแกนดาฟไม่ว่าง
อืม
พาถึงตันเจียนแล้วแม่งกลับบ้านทุกทีเลยแกนดาฟไม่ว่าง อุ้ยกระดูกปลากินได้ไหม
เอาง่ายคือตอนนั้นมันนอนมันไปนอนในถ้ำอีกถ้ำนึงแล้วมันก็ แกนดาบก็ไม่อยู่ตอนนั้น
อ่ะฮะแยกกันไปเพราะว่านั่นไงเพราะว่าอะไรนะไอ้พวกนี้มันจะหนีพวกเอลไง
อืม
นี่ spoil เลยเนี่ยเผื่อน้องไม่ได้ดูน้องแม่งเซ็งเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวน้องมึงหาเอง
เออ นี่มันไม่มีไฟฉายส่วนตัว อ้าวของฟรี แกนดาฟบอกขอเป็นโดวาคินเลยแล้วกัน โด ต้องเล่น puzzle เพื่อเก็บอีกเหรอเนี่ย
ใช่เก็บของ เอ๊ะกูเป็นแกนดาบ
ไม่จะเป็นแกนดาฟไม่เป็นไรกูเป็นบิโบก็ได้เออแกนดาฟทั้งนั้นนะ
เชิญ กูสาบให้มึงเป็นแกนดาบอย่าเรื่องมากอะไรประมาณนั้น
จ้ะ โหของเพียบอะ จะเป็นแกนดาฟเออนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นนาที แกนดาฟ
มีสองอย่างคือมึงกดสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมค้างแล้วได้ชัวร์ๆแน่
เออไอเตี้ยมึงตีอยู่แล้วนะมึงเนี่ย
อย่าโดนมากูสิ
โย่ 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 ยิงได้ไหมแกนดาฟโอ้ยิงได้ด้วย ยิงแต่ยิงไม่เข้าต้องใช้ธนูอ่ะกูว่า
อะไรไหนธนูใครมีธนูไม่มี
ใช้ธนู ไอคิลี่ฟิลี่ไม่มีอ่ะ
ไม่มาไม่มา ไม่ว่าง
อ๋อใช้อ๋อแกนดาฟมีด้วย
เอออย่างนี้แหละ
ไล่คาถานี่โอ้โห
ไม่ใช่คาถาคือถ้าเกิดเป็นโอคือตัวปกติจะสร้างไงแต่ตัวมีเวทมนต์อ่ะจะใช้ เหมือนเสกให้ลอย
ใช้เวทมนต์อ๋อจริงก็ไม่มีไม่ต่างอะไรกันมากหรอกจริงๆตีต่อไป แกนดับมันชอบไล่เวทมนต์กูไม่ชอบตรงนี้แหละที่จะตีไปเลยอะไรเงี้ย ให้มึงตีแล้วกันกูขี้เกียจตีแล้ว กูเป็นแกนดับต่อไปเดี๋ยวดิเมื่อกี้มันอันนั้นไม่เหรอต้องใช้ตัวที่มันมีอะไรนะ
โซ่
โซ่ใช่
นั่นน่ะไอตัวนั้นที่มึงเล่นอยู่อะเมื่อกี้ถูกแล้วเออ
เหรอ โอเคกูไม่เห็นไง
โซ่แทรกกุญแจมือ
ม้วนหน้า ม้วนหน้า ยังไงต่อ
โอ้ไม่สี่เหลี่ยม
<laughs>
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
กดโอไปก่อน แล้วไงต่อ
เมื่อกี้บัตทอน3 x
3x แล้วไงต่อ อ๋อ
คนเดียวไม่พอ
เรียบร้อย มีแกนดับต่อ นี่โอ้โหหล่อสัสๆชิ้นแรกครับ โดเลยครับโดไงครับ มึง
ไปเช็คเกอร์ทั้งนั้น
มาช่วยกูโดก่อนดิ
ใจเย็น
นั่นกูยิงโดนมึงแล้ว <laughs> ใช่เมื่อกี้โดนแล้วไง
อ่ะโดนเหรอ
ก็ดูดิมันเลื่อนลงน่ะนะไอเตี้ยมึงตีอยู่แล้วนะมึงเนี่ย
โอ้โห ต้องทำอะไรต้องใช้อะไร
ต้องใช้แกนดาบไหนไม่กูโดนมึง ใช้แกนดาบเนี่ยเป็นลูกแกนดาบ
ก็ไป ไม่ไปตรงจุดไฟส้มๆตรงพื้นเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว
เออแล้วกดอะไรสักอย่าง2
กด2กดโอ
โอ
โอ้โห ด้วยมือเลยนี่ได้ดาบแกนดาบมีดาบแล้ว
อารมณ์แบบมึงใช้ดาบเงี้ยไม่ได้เหรอ
นั่นดิ
มึงใช้ทำไมมึงต้องใช้แกนดาบอ๋อดาบแกนดาบ
ดาบแกนดาบใช่แปลว่าอีก2ชิ้นก็เป็นของบิวโบกับของใครสักคนหนึ่ง
ทอริน
ทอรินจำชื่อได้แล้ว แล้วมันใช้ดาบฟันยังไงวะ
ฮะ
ใช้แต่ดาบฟันยังไงมีไหม
เปลี่ยนอุปกรณ์แกดเจิตนี่ไง
แม่ก็อ๋อจะเป็นสี ฟ้าเมื่อใช้ มันก็ยังใช้คาถาเหมือนเดิมแหละพี่เอ้ย
คือสรุปคือตอนนี้กูทูแฮนด์
อ่ะฮะ two hand quick two hand quick get
เฮ้ยปลาเก็บยัง
ขอบคุณครับเก็บแล้วครับ นี่ไม่มีโอ๊บ กูเปิดไฟฉายให้มึงอยู่เนี่ย มึงออกกูใช่ไหมมึงไอเตี้ยมึงเจอกูใช่ไหมมึงเตี้ยมึงเจอกูมามึงเป็นไงกูยิงโดนมึงละ
เดี๋ยว มึงเข้าไปสิมันมืดกูไปไม่ได้
ก็นั่นแหละมึงก็อย่าตีกูสิ
<laughs> มึงก็อย่าอยู่ใกล้สิ
ไอเตี้ยเอาเชิญมึงไอที่ปีนได้ปะเนี่ย
ตีฟาดไปก่อนเถอะ
ไม่อยากตีรัวๆของแกนดาฟเพราะแกนดาฟตีรัวๆมันจะนั้นไงมันจะอะไรนะ
อ๋อตอนนี้ต้องปีนแล้วมั้ง ไม่ใช่ปีนดิ
นั่นแหละ เอาหนังกระติกโยน
ไอ้นั่นอ่ะมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ
จำชื่อไม่ได้หรอก อ่ะเรียบร้อย อีกอะ มันต่างจากธนูตรงไหนสงสัยมากเลยเนี่ยคือมัน
อันเนี้ยคือยิงแล้วจะมีตัวถ่วง
อ๋อ
ยิงไอตัวถ่วงจะลงถุง
อ๋อ
แล้วคือไม่ต้องยิงครบ3รอบ ไม่รู้ทำไม
ให้หนักให้หนักไงให้หนัก
ประกอบไป
โอ้มาเลยกึกกึยอะมาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึยคุณหน่อยมันเพลงประกอบละครไทยสักเรื่องหนึ่งแถวนี้
ทำไมนึกถึงแต่เพลงของไอ้นั่นโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย
อ่าฮะไม่เอาแต่ everything is awesome
อันนี้ใครวะต้องเป็นใคร
ใครอะเป็นบิโบ
บีโบ บีโบอยู่ไหน
แล้วนี่แกนดาฟไหมเหรอวะอันนี้ต้องใช้แกนดาฟป่ะ What the fuck What the fuck อ้าวของเพียบ ไปครับบิโบเชิญ บิโบได้ดาบแล้วเย้ดาบอันกระจ้อยลอย ชื่ออะไรนะเหล็กในใช่ป่ะ
ไม่รู้
จำได้อยู่ชื่อเหล็กใน เพราะว่าอะไรนะแมงมันไปสู้แมงมุมไงตอนนั้นจำได้ดูภาค2แมงตีแมงมุมแล้วแมงมุมบอกโดนเหล็กในมันแทงอะไรเงี้ย นี่ปีนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้ตัวนั้นปีนอะไรวะไอ้นั่นน่ะกอลัมเออใช่
ก่อนลำ แล้วไงต่อ
ก็ออกมา
ไม่ <laughs> ไม่ทันเลยแม่ง <laughs> วิ่งออกมากระจายเลย แล้วไงต่ออันนี้ใช้ อุ้ยอย่าตีพี่เขาสิ แล้วไงต่อ
ใครสักคนกด O
อ๋อแล้วก็เอาของ
อ๋อโยนของกิน
โยนไปเลยพี่
กด X หรือ O วะหมุนงี้ทำไมวะ
X สิ X
ไม่มันจะหมุนหน้าจอทำไมวะ
กูไม่รู้ <laughs> เกมยิ่งหาสาระอะไรไม่ได้อยู่
พุงโยแล้วนั่งทับอ๋อเป็นสปริง
อ๋อ ดีจุง กูเล่นบ้างดึงดึงอ้าวไม่ต้องแล้วขอบคุณครับ มีม้วนเก็บด้วยนะ อีมาบิโบ
ต้องไอ้ตัวนั้นออกมาดิ
เออ อ๋อต้องมีไม่ใช่ลายนี่วะ อะไรวะใช้อะไร
ไม่ใช่ตัวนี้ พี่เชือกพี่เชือก
ย่อ
ไม่รู้เป็นใครเรียกพี่เชือกไว้ก่อน
พี่เชือก เราก็จะจำชื่อไม่ได้ไงน้องๆขออภัยจำชื่อไม่ได้เพราะว่าพวกพี่ยังไม่ได้อ่านนิยายมันมาเลยจำชื่อพวกนี้ไม่ได้
ไม่กูดูหนังสองภาคกูยังจำไม่ได้
มันไม่บอกเลยนะหนังสองป้าที่ไม่บอกชื่อ
มันก็บอกตอนเริ่มไง
มันบอกตอนเริ่มแต่มันก็ไม่พูดอีกเลยไงเข้าใจป่ะ
อ๋อฮะ
โอ้ครับโอ้รัวๆครับ
มันบอกแหละแต่เราไม่จำเองแค่นั้น
นั่นแหละโหนครับเดี๋ยวแกนดับไปด้วย โหนเลย
เนอะกูว่ามันไม่
กดสี่
ให้กันดาไป
ทำไมอะ
มันงก
ไรฟะ <laughs> สไลด์ อ้าวโหนไป เอ้า
ไม่คือกูหันหัวผิดด้าน
What the fuck เอาจะนั่งให้ดีๆนั่งให้ดีๆครับ ไปให้แกดับไปด้วยก็ไม่เชื่อ
มันไม่ให้เกาะไม่ใช่เหรอถ้าเกาะมันต้องมีตัว X นี่
ใช่ ส่องไฟให้ก็ได้
ทำไมไม่ไปวะ
ต้องใช้2คนป่ะ
เออมึงต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นละ
เซ็ง
ไอ้นั่นเหลือตัวเดียวทอรีนนะกูว่าคนอื่นก็ไม่ไป
ทั้งนั้นอ่ะ ทำไมวะ
ไฟบังคับไง
อ๋อลองจากทอรินใช่ป่ะจริงด้วย เย้
เดี๋ยว
โหนะครับ
ขอมีแรงเหวี่ยงสักนิดนึง
เอาละรอบนี้แหละ จั่ว ฮึบมา
มึงตกจะหาให้
ใช่
กูตก
<laughs> บัตตัน2อ๋อเนี่ยสามารถเข้าไปได้ละ อันนี้ของใครอะสรุป
นี่ไง
ถูกแล้วทอริน ย่อ นี่ได้ดาบเย่ ตื้อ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  ว้า ฟันเพื่อนตัวเองโชว์ <laughs> โชว์ดาบตัวเองเก่งไงฟันลูกน้องตัวเองโชว์ตัวร้ายการ์ตูนมากอะ ไปได้แล้วไปยังกันลงมา ไป อ๋อพอมดอะไรนะพอมดเขียวป่ะ
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลใช่ไหมเขียวน้ำตาล น้ำตาล
ชุดน้ำตาล
ขี่กระต่าย เย่เอื้อ เอื้อกระต่ายแอะกระต่าย Murder เลนดิเกส
What on earth are you doing here?
มาทำบ้านแถวนี้ เข้ามาตามหาเจ้าแกนดับเฮ้ยบางอย่างเกิดขึ้นเอื้อ
Is that a wolf? Are there wolves out there?
นั่นมันเสียงหมาป่าเหรอ
Wolves? No, that is not a wolf.
ไม่หรอกมันไม่มีหมาป่าอะไรอยู่ข้างหลัง เจอนั่นยังวะ
นะ
เจอยังไม่เจอเราต้องปกป้องกระต่าย เป็นแกนดับ นั่นแหละ ต้องสู้หมาป่า
ไม่รู้น่าจะ
พวกออกมาอันนี้คือเจอพวกออกใช่นี่เจอพวกออกเสร็จแล้วอะไรนะพวกอะไรนะจะมีเอลมาช่วย
อ๋อคือต้องหาของช่วยกระต่ายว่างั้นเถอะนะ
ใช่ ก็เริ่มหาเลยแล้วกัน ใครใช้ใครตีนี่วะ นี่ไงเจอแล้วคนตี มึงเอาอันนั้นรักษาก่อนก็ได้ปะ
เอ้ยกูจิ้มหมาป่าได้ด้วย
ก็ต้องจิ้มไง พ่อมดมึงเป็นพ่อมดเขียวเนี่ยพ่อมดเขียวไปไหนละนั่นไง
ไม่เขียวน้ำตาล
นั่นแหละกูจำผิดกูขอโทษ
ตลอด
รักษากระต่าย อ่าฮะ ต้องให้พ่อมดน้ำตาลรักษากระต่ายนั่นแหละ ให้ครบ5ตัว เองก็หาของไปเรื่อยๆ
ไม่บางตัวไม่ต้องรักษาบางตัวต้องเป็น quest อย่างอื่น
อ่าฮะ เจ้ามึงเจ้าน้ำมา หมาป่ามายิงเข้าไปเรียบร้อย หนึ่งนัดก็เพียงพอ นี่ต้องใช้พลั่ว
ต้องหาของ
ต้องใช้ธนู แต่ละคนทำหน้าที่ไปแล้วกัน
แล้วมึงไง
กูก็ลังหาอยู่กูจะเนี่ยกูใช้เนี่ยในการตีเอาของไง เรียบร้อย เนี่ยมันมีให้ตีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย เนี่ยจะตีกูเหรอจะตีกูมึงจะเอาเหรอหมาป่าจะเอาเหรอมีค้อนด้วย โชคดีนะพี่ต่างคนต่างอยู่ เป๊ะ
ไม่พอ
บอกแล้วว่าเป๊ะ ได้แล้ว นี่อะไรอ๋อได้ของอีก เป็นไงเฮียเป็นไงละไอ้บัตตอน2อ่ะออนี่
อืม
save โอเคไม่ save
ไอ้รูปปั้นมัน save มัน save ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก
กูไม่รู้ไงกูไม่เคยเล่น
กูก็เพิ่งเห็น
ไอ้นี่มันขึ้นมันเรื่อยนี่หว่า
อะไร
ไอเนี่ยไอของเพชรเนี่ย
คือมึงต้องทำไม่ได้อะ
นี่ไงก็ได้แล้วเนี่ยทีเดียวอยู่
เอาไปต่อ
ต่อที่ไหน
ข้างบน
อ๋อโอเคyes แล้วก็เชือกเหรอ
อืม
หมาป่าแดกหัวกูแล้วมาช่วยกูหน่อย
ไม่ต้องห่วงมึงมีวิชั่นอยู่
เรียบร้อย Everything is awesome ประกอบกำลังระหว่างหมากัดขาอยู่เลยแม่งโคตรโหดอ่ะ
อืม
มันคืออะไรเอ่ย
ไม่รู้สิ
โหมันประกอบยาวมาก
แต่ซับซ้อนมากซับซ้อนเกินไปขวา
ตึก เจ้านี่ yes
เปลือง
เจ้านี่ yes เนี่ยมีหมุนให้ดูด้วย อยากซื้อมาเล่นบ้างวันเลโก้เนาะแพงใช่ของแท้แม่งโคตรแพง2นั่นแหละ
แพง
แล้วก็4อ่ะมึงอ่ะ
กดผิด กูกดผิด
<sighs> หมาป่ามึงฆ่ากูเลยดีกว่า <laughs> ทำไม ตีหมากระเด็นเลยสัตว์
เดี๋ยวพัก
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ